ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า Zowie XL 2566K นะครับ เป็น Zowie ตัว 360 Hz นั่นเองนะครับ ซึ่งพื้นฐานสำหรับเกมเมอร์อย่างผมนะครับ ใช้ 360 Hz ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ส่วนพวกนักแข่งอาจจะใช้ 400 Hz 600 Hz นะครับสำหรับ เจ้า Zowie นะครับผม ซึ่ง มีฟีเจอร์หลักๆที่สมควรที่ต้องใช้นะครับ ก็จะเป็นพวก Diag ครับ Diag คือการลดความสั่นไหวของภาพนะครับทำให้เวลา วัตถุหนึ่งที่จะเคลื่อนที่ไปอีกวัตถุหนึ่งครับ มันจะทำช่วยให้ ภาพมันชัดเจนนะครับ แบบไม่เบลอนั่นเอง ลดความเบลอครับ ประมาณนั้น ก็วันนี้เราจะมากดใน เกม วาโรแรนต์ นะครับ ซึ่ง เราจะมาทดสอบ เปรียบเทียบระหว่าง 240 กับ 360 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ใช้ 240 เฮิรตซ์มานะครับ แล้วก็อัปเกรดมาเป็น 360 ของ Zowie นะครับ เราจะมาดูกันว่า สำหรับผมแล้วการข้ามมาเป็น 360 เฮิรตซ์จะมีความแตกต่างกันตรงด้านไหนบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรากด Deathmatch กันเลยครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมแล้วนะผมจะใช้ภาพเป็น 1280 คูณ 960 นะครับเป็น
Ability,
4:3 นะครับ
dedication, time.
ทำ True State เรียบร้อยครับผม
That's all we need.
เดี๋ยวจะมาลองดูกัน
Fight! Move!
ซึ่งผมก็เลิกเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ด่านนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ เอ้า ยังไม่ทันเดินไปไหนเลย ด่านนี้เป็นด่านใหม่นะครับ ซึ่ง ผมยังไม่ถนัดเท่าไหร่ ยังไม่รู้ว่า ศัตรูเกิดไหนหรืออะไรบ้างนะยังไม่ช่ำชอง
Obsolete.
โดนสวนหัวแตก
Just die.
คือมันจะทำให้เราเห็นเหมือนเห็นศัตรูล่วงหน้า 0.5 วิอะไรประมาณนี้ครับ แบบในเสี้ยววินาทีอ่ะ คือเรามีเวลาได้เตรียมตัว แบบได้เล็งอะครับ ประมาณนั้น แบบเหมือนเราได้มีสมาธิในการเล็งเพิ่มขึ้น เราฟังเสียงอย่างเดียวนะครับตอนนี้ โดนหลอยอะ งงเสียงแล้วครับ ดูแผนที่ก่อนเกิดเอาครับตอนนี้ ขวาเรามานะ
Futile. Redundant.
อัดขาแตก
Deficient.
จะเห็นได้ว่าผมมีเวลาเตรียมตัวในการยิงค่อนข้างจะเยอะในการเล็งในการยิงครับ
Irrelevant. So long, Sabine.
ไปทางไหนเนี่ย ขวาออกแน่
Go away.
จะเห็นได้ชัดนะครับ
-4.
Dominating.
Deficient.
เห็นไหมครับดูแบบเรามองไวกว่าจังหวะหนึ่ง จังหวะมั่วเราก็มั่วนะครับ ไม่ตายครับ สังเกตดูได้ว่าผมจะมองกำแพงแปลกๆ เพราะเราไม่รู้ว่าทางไปอยู่ตรงไหนนะครับ แบบเลี้ยวไปมองทางไม่เจอ โอ้โห โดนดัก ขวามีคน ขวานี้หรือเปล่า
Shame.
ถือว่าโอเคนะครับ
10 kills remaining.
นึกว่าถึงทางซ้าย
Irrelevant. Just die.
ได้อยู่ ไม่โดนนะครับ เอ้ย โอ้มาจากไหนเนี่ย ข้างหน้าไม่รู้จะมีคนหรือเปล่านะ อะไรนี้โดนเชอโดนมาเชล ซ้ายมือมีนะครับ อ้าว สกอร์เริ่มไม่เดินนะครับหลงแมป มันไปไหนกันหมดเนี่ย
Five kills remaining.
Three down.
เห็นไหมเวลาแบบ เราพีคจะมีเวลาแบบให้ มีเวลาเยอะครับ
One kill remaining. Dominating.
This is it. One left.
ซ้ายออกขวาออก โอ้โห120ไม่ตาย
Obsolete.
นี่ครับมันความรู้สึกท
That's one way of getting what you want, I suppose.
ี่สัมผัส ที่ลอง ใช้มาตั้งแต่แรกนะครับรู้สึกว่า
I'll take it.
ในการที่เรา มองด้านกว้างครับแล้วเวลาเราจะหาอีกจุดหนึ่งอ่ะซึ่งภาพมันจะ smooth มากครับมันทำพอภาพเรา smooth ใช่ไหมครับมันก็จะมีเวลาให้เราเล็งเพิ่มครับ มีเวลาให้เล็งมีเวลาให้คิดนะครับ แล้วก็อาศัยประสบการณ์ด้วยอย่างด่านเมื่อกี้ผมเพิ่งได้เล่น เมื่อ 2-3 วันก่อน ก็ยังไม่ค่อยชินจะสังเกตว่าเดินตามฟังเสียงแล้วก็มองกำแพงเอา เดินไปชนกำแพงว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันมีอะไร <laughs> ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมกับรีวิวเจ้า Zowie 2566K นะครับ 360 Hz ตัวนี้ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ